สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 แล้วก็ผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ก็มาพบกับครูต่องอีกแล้วนะครับ ในวิชาสุขศึกษา เรื่อง เข้าใจตนเอง อ่ะเข้าใจตนเองยังไง นะครับ คนเราเนี่ยจะต้องมีความเข้าใจตนเอง นะ ก็คือเพศอะไร ลักษณะนิสัย พฤติกรรม การแสดงออก อารมณ์ต่างๆนะครับ ว่าเป็นอย่างไร เพราะคนเราเนี่ย ต้องอยู่กันเป็นสังคม นะครับ มีเพื่อน คนรอบข้าง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับพฤติกรรม ต่างๆเข้าหากันเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อะไรที่เป็น ข้อไม่ดีเนี่ย จะได้ปรับปรุงแก้ไขนะครับ ฉะนั้นนะครับแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีลักษณะ อะไรต่างๆเนี่ยที่มีความแตกต่างกัน นะครับ พฤติกรรมอารมณ์การแสดงออกรูปร่างหน้าตาส่วนสูงน้ำหนัก คราวนี้ จุดเด่นของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ บทบาทหน้าที่ก็จะแตกต่างกัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องมีความภูมิใจ นะครับ ในตนเอง ว่าตนเองเนี่ยมีอะไรที่เด่น นะครับ เราจะต้องภาคภูมิใจแล้วก็เอาตรงนั้นเนี่ยมาเป็นจุดเด่นของเรา นะครับ บางสิ่งบางอย่างแต่ละคนเนี่ยไม่สามารถที่จะลอกเลียนแบบมันได้ นะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่า มีความสามารถหรือว่ามีความพิเศษตรงไหน คนรอบตัวเรานะครับ คือถ้าเกิดเขาได้เห็น ความสามารถของเรา นะครับ เขาก็จะอาจจะมอบบทบาทให้เป็นคนในครอบครัวหรือคนรอบข้างครับนะบางคนอาจจะได้รับบทบาทในครอบครัว เช่นทำงานบ้านหรือว่าช่วยเลี้ยงน้องช่วยต่างๆ บางครอบครัวประกอบอาชีพนะครับ อาจจะสมมติเป็นการค้าขาย นะครับ เด็กๆเนี่ยก็อาจจะได้รับ มอบหมายหน้าที่บทบาทก็คืออาจจะไปช่วย คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองเนี่ย ประกอบอาชีพต่างๆนะอาจจะเป็นไปช่วยขายของช่วยต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบทบาทที่เพิ่มมากขึ้น นะครับ ซึ่งไม่เหมือนกับตอนที่เรายังเด็กๆ เมื่อเรานะครับได้รับภาระหรือบทบาทหน้าที่ใดๆแล้วเนี่ย แล้วเราได้ทำมันตลอดทำมันบ่อยๆ ทำได้นานนะครับ ก็จะเกิดเป็นความเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ คราวนี้เนี่ย ความสามารถในตรงนั้นเนี่ย นะครับ จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นนำไปประกอบอาชีพ หรือนำไปต่อยอดต่างๆนะครับ ทำให้สามารถประสบความสำเร็จในชีวิตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้รับหน้าที่บทบาทหรือว่าภาระอะไรเนี่ยทำให้เต็มที่ทำให้ดีแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะไปต่อยอดในอนาคตได้ ต่อไปก็คือพฤติกรรมที่เหมาะสมนะครับ คือคนเราเนี่ยมีความแตกต่างกัน นะขนาด มนุษย์เราเนี่ย นะครับยังมีต่างเชื้อชาติเลย อย่างคนเอเชียเนี่ยก็จะอีกรูปร่างลักษณะหนึ่ง ถ้าข้ามไปฝั่งยุโรป ก็จะมีรูปร่างลักษณะ นะครับพฤติกรรมต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ทางด้านยุโรปก็อาจจะเป็นผมสีทองผมบลอนด์ ผิวขาว นะครับ ตาสีฟ้า นะครับหรือสีน้ำตาลก็แล้วแต่ ชาติพันธุ์นะครับเพราะว่าเขาจะมีความแตกต่าง รูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไรคราวนี้ พฤติกรรมนิสัยนะครับ นะครับเมื่อเราอยู่ร่วมกัน เราก็ต้องมีน้ำใจ ต่อกัน นะครับช่วยเหลือกัน ไม่เห็นแก่ตัว นะครับเพราะจำไว้นะครับว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในสังคม นะครับมีคนอื่นๆอีกมากมายที่อยู่ร่วมกับเรา นะครับและเราไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวในสังคมได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะต้องปรับตัวเข้าหาสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เราจะต้องอยู่ในสังคมให้ได้ ครูต่องก็เชื่อนะครับว่านักเรียนทุกคนเนี่ย สามารถที่จะอยู่ร่วมกับทุกสังคมได้ แล้วก็สามารถที่จะทำหน้าที่ภาระต่างๆ แล้วก็บทบาทของตัวเองเนี่ยทำได้ดีที่สุดนะครับคนรอบข้างเนี่ยชื่นชม นะเราต้องมั่นใจตัวเองนะครับแล้วก็ทำให้ดีที่สุด ส่วนงานนะครับให้นักเรียน ทำลงในสมุดนะ ให้นักเรียนเขียนการปฏิบัติที่ดีต่อคนรอบข้างนะครับมาสามข้อ นะครับ แล้วก็วาดภาพระบายสี ให้สวยงาม นะครับตั้งใจทำกันนะครับ ครูต่อง ก็ต้องไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย